สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แม่มุ้ยกะสิพาทัวร์กรุงเทพมหานครค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะกะมาเบิ่งการจราจรในช่วงโควิดค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใดแหน่นะคะ มื้อนี้ได้โอกาสได้ออกมาข้างนอกค่ะก็เลยสิพาพี่พาน้องมาท่องบนถนนค่ะ เบิ่งการจราจรในกรุงเทพมหานครเบิ่งค่ะ ว่าในช่วงโควิดเนี่ยเพิ่นสิรถติดน้อยหลายส่ำใดเนาะ เราก็มาเบิ่งนำกันค่ะ อันนี้ก็เริ่มมาจากถนนพระราม 3เนาะค่ะ ออกจากถนนพระราม 3ก็มาทางนางลิ้นจี่นะคะ มุ่งหน้ามายังถนนสาทรค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ในระหว่างถนนสาทรนะคะ ถนนสาทรกะสิมีรถไฟฟ้า BTS เชื่อมต่อเข้าไปในตัวเมืองค่ะ เป็น BTS จากปลายทางบางหว้าค่ะ ไปจตุจักรหมอชิตค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะว่าถนนหนทางช่วงโควิดโล่งมากๆเลยค่ะ รถบ่ติดค่ะ ในขณะติดกะติดบ่เกิน 1 นาทีเนาะค่ะ ในบรรยากาศกรุงเทพนี่ค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะที่เห็นในสภาพที่รถบ่ติดเลยเนาะค่ะ บรรยากาศเป็นตาอยู่ค่ะ บ่ร้อนแออัดคือแต่ก่อนนะคะ ค่ะ ในบรรยากาศของกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทยเฮากะเป็นบรรยากาศที่น่าอยู่คือกันนะคะ ผู้คนกะหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในเมืองนะคะ ณ ช่วงนี้กะผู้คนเพิ่นกะต้องดูแลรักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะ หม่องนี้นะคะก็สิเป็นแยกสาทรค่ะ สามารถเชื่อมต่อไป BRT นะคะ เป็นรถบัสนะคะ BRT ไปถนนพระราม 3ได้ค่ะ เราก็ยังมุ่งหน้าต่อค่ะ ไปในถนนสาทรนี่คือเก่าค่ะ บรรยากาศสวยงาม ตึกราบ้านช่องนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ ค่ะ มาฮอดหม้องนี้ก็สิเป็นสถานี แอร์พอร์ตลิงก์พญาไทค่ะ สามารถนั่งแอร์พอร์ตลิงก์ไปสนามบินสุวรรณภูมิเริ่มต้นจากสถานีนี้ค่ะ เพราะว่าสถานีนี้เชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้า BTS เนาะค่ะเนาะ ไผอยากเดินทางสัญจรแบบบ่มีรถส่วนตัวนะคะ ก็สามารถไปเส้นนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาฮอดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศอนุสาวรีย์ค่ะ ผู้คนเงียบแฮงค่ะ ตอนนี้รถติดนะคะ น้อยเดียว ปกติเส้นนี้นะคะสิใช้เวลาติดโดนมากมากค่ะ แต่ว่ามื้อนี้นะคะ ติดแป๊บเดียวค่ะ มาเบิ่งในวงเวียนอนุสาวรีย์ค่ะว่ารถสิหลาย คนสิหลายส่ำใด มาเบิ่งติล่ะค่ะ เงียบมากๆค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะเฮ็ดให้คิดถึงอดีตที่ย้อนไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะคะ หม่องนี้นะคะ คนบ่มีเลยค่ะ เบิ่งป้ายรถเมล์เงียบ คนบ่มีนะคะ ในวงเวียน รถก็บ่หลายค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ บ่รถติดคือแต่ก่อนนะคะ แต่สมัยก่อน ก่อนโควิดสิมานี่เนาะค่ะ บริเวณแถวนี้นี่ ถ้ารถติดโดนมากๆค่ะ แล้วก็ผู้คนขวักไขว่นะคะ คนที่สิมาท่ารถเมล์ท่ารถตู้นี่หลายแฮงค่ะ เบิ่งค่ะบรรยากาศรอบๆ สวยงามมากๆค่ะ ในช่วงโควิดนี้นะคะก็ได้บรรยากาศสวยงามค่ะ โดยปกติแล้วเมืองไทยเฮาหม่องนี้นี่สิเป็นรถติดอันดับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ณ ตอนนี้ก็โล่งมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากค่ะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จุดศูนย์กลางที่ผู้คนสิเดินทางสัญจรนะคะ ค่ะ เมื่อกี้นะคะ ใช้ในเวลาในการวนรถในอนุสาวรีย์นะคะ บ่ถึง 3 นาทีนะคะ กะออกมาสู่ถนนอนุสาวรีย์ดินแดงนะคะ เพื่อที่สิออกไปถนนวิภาวดีขาออกนะคะเนาะ อันนี้เบิ่งค่ะ บรรยากาศรถโล่งมากๆ เลยค่ะ เป็นการที่ซื้อเวลาเร็วมากๆ ค่ะ ในการสัญจรนะคะ ถ้าเดินทางในช่วงนี้ก็สบายใจหน่อยค่ะ เอาละค่ะ แม่มุ้ยก็พาพี่พาน้องมาเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศ บนถนนสัญจรนำกันค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม เป็นกำลังใจให้แม่มุ้ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมาค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูแลสุขภาพนำเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ